ฉีดยาต้องอะไรครับ
ลอง ลองแล้วเหรอ
ครับ
อ๋อ
ที่ก่อนแม่ก็เอามาเลี้ยงทีไม่คุ้มเลยครับ แล้วอาหารกว่าจะ4 เดือนก็หมด
แต่เลี้ยงไก่โตนี่มาได้ไข่เลยได้ขายเลย
15 วัน2 อาทิตย์นะครับ
12 อาทิตย์มันก็ขายเลย
ขายไข่เลยครับ
ติดต่อที่ไหนได้
ตรง บ้านหัวรอไทยต้องแยกไทยแอโร่นู่นนะครับ
อ๋อ เขา
มีเขามีสายสาขาเขาแล้วก็สั่งเขาได้ครับ
มีขาย สั่งเขาได้เลย
ครับผมหัวอาหารไปเอาที่นั่นได้
ที่ไทยโล
แยกไทยโร่หัว
เลี้ยง เลี้ยงมากี่รุ่นแล้ว
สองรุ่นแล้วครับ
ฮะ
สองรุ่นรุ่นนึงจับขายไปแล้วหมดแล้วอันนั้นนะ
อ๋อนี่รุ่นที่สอง
อันนี้รุ่นสอง
แล้วก็ทำโรงเรือนง่ายๆอย่างเงี้ยนะ
ครับ
สังกะสี
สังกะสี
แล้วหมาแก้วหมาบางแก้วหมาอะไรมากวนเหรอ
ไม่มีนะ
เหรอ
เนี่ยไอ้ตัวนี้ก็ไม่กวนนะมันก็อยู่ของมันหมาที่เลี้ยงนะฮะ
อ๋อหมาว่าเรามีกันหมาอื่นไม่เข้า
ไม่มีเข้า
อ๋อ ก็ทำง่ายๆเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ได้อะไรมากอะแค่เสาไม้ต้นสแก
เสา ครับ
ก็เก็บขายได้วันละกี่ลูกอะ
สามแผงกว่าๆ90กว่า
สามแผงก็กว่า
ฮะ
90 ลูก
90 ลูกบางทีก็ 80 กว่า
แผ งเท่าไหร่อะ
ช่วงนี้แผงละ100ครับผมเพราะขนาดกลางไม่ใหญ่ไม่เล็กครับ
สามแผงวันละ300 300
ครับ
นี่ได้กี่เดือนแล้ว
จิกาสี่สี่มาเข้า3 เดือนกลายสี่ห้าหกหกหกเดือนแล้วครับ
โอ้โหได้คืนทุนไปแล้วมั้งเนี่ย
ยังครับ
เดือนละ สามวันละสามแผงเดือนละ
สามแผง
9,300อ่ะ
ประมาณนั้นนะฮะ
เดือนละ9,000
วันนี้ซื้อมา215 บาท ตัวหนึ่ง
ทั้งหมดมันกี่เท่าไรเป็นยอดเงินอะ
100 ตัว 21,500ครับ
20,000กว่าบาทเดือนละเก้าเจ็ดแปดเดือน
หัวอาหาร3-4 วันกระสอบหนึ่ง
7-8 เดือนนี่
เก็บไข่ได้เลยครับ
7-8 เดือนนี่มันเกิน20,000มานานแล้วนะ
<laughs> หักหัวอาหารด้วยอะไรด้วยก็
มัน เกิน20,000มานานแล้วเนี่ยตี
ครับ
เนี่ยโรงเรือนง่ายๆ แล้วก็โรคภัยไม่ค่อยเป็นเหรอ
ไม่ค่อยเป็นเขามาปุ๊บเขาฉีดวัคซีนอะไรให้เรียบร้อยครับ
ไก่ ไก่โตเนี่ยนะ
ไก่โต ถ้าไก่เล็กมันจะระบาดแล้วก็นั่นง่ายนะฮะ
แล้วเคยเอาของช่อง
ช่องเดียวฮะลงมานี่ฮะ
ไอ้ช่องน้อยเราไม่ได้ยัดอ๋อแต่ยัดต้นน้อย
ยัดต้น นน้อย
อ๋ออ่ะ บดหยวกว่าเราผสมกับลำไปหรือผสมที่หลัง
ผสมกับลำเนี่ยฮะลำก็บดไว้ฮะ
ไม่ผสมที่หลังเหรอ
ครับ
อ๋อเราแค่บดหยวกอย่างเดียว หยวกกล้วยเลี้ยงไก่ ไก่พันไข่ โอ้ก็ออกง่ายเนี่ย โอ้อย่างดีเลย เปลืองใบมีดไหม
ไม่เปลือง
เหรอ อ๋อ บดหยวกเลี้ยงไก่พันไข่ ไก่พันไข่มันก็กิน อ๋อ
อืม
อะไรผสม
อืม
เพื่อจะให้
ให้ไก่ให้เป็ดครับ
ไก่พันไข่กินครับท่านผู้ชมเนี่ย
ครับ แล้วก็หัวอาหาร
โอ้โห เป็นมันยังชอบกินเลยนะเนี่ย
ครับ
อย่างนี้ก็ประหยัดต้นทุน
ต้นทุนหน่อย
แล้วถ้ากินอย่างนี้ก็ไข่ได้ดี
ไก่ได้ดี
อ๋อ โอเคโอเค ดูการบดแกบ เก็บได้เลย3 แผง100 ตัวนะ3 แผง อ๋อ ประมาณเดือนหนึ่งหลังจากนั้นก็3 แผง โอเคขอบคุณหลายๆอาชีพดีๆงี้จะได้บอกคนอื่นเขาจะได้มีช่องทางทำมาหากินกัน
ครับผม ครับ
เป็นรายได้เสริม กลางวันก็
ทำงานขับรถส่งน้ำแข็งทำ
เอาขับรถส่งน้ำแข็งแล้วก็เลี้ยงไก่ เป็นอาชีพเสริม จะฝากช่วยกดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับท่านผู้ชม จะได้พาท่านไปดูอาชีพ เสริมเลี้ยงง่ายๆครับลงเรือนง่ายๆเนี่ย ครับ อย่าลืมนะครับฝากกดตามกด แชร์ให้ด้วยนะครับ เผื่อคนอื่นเขา จะหาอาชีพเสริมหาอาชีพทำก็ จะได้เรียนรู้จาก คลิปนี้ของ ลุงตี บ้านของครู ครับขอบคุณครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ